คือถ้าโดยปกตินะ จะไล่ฟังปกติเราก็จะมาซื้ออะโวคาโดร้านนี้นะคะ ชื่อร้าน คัดดีนะคะ คัดดีนี่ อันนี้ก็เป็นร้านประจำนะคะ เวลามาซื้ออะโวคาโดก็จะซื้อร้านนี้ชื่อคัดดีเพราะว่าเขามีแบบหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือก วันนี้มีพันธุ์อะไรบ้างคะอะโวคาโด
วันนี้มีบูธเจ็ดมีบัคคาเนีย แล้วก็มีแฮกนิวซีแลนด์
โอ้มีตั้งสามสายพันธุ์
อันนี้คือตัวบูธเจ็ดนะคะ
อันนี้คือตัวนี้นะคะ นี่วูเจต
ใช่ค่ะ
อืมอร่อย อันนี้เป็นตัว Hass ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม Hass ก็จะแบบ creamy เอาวูเจตดีกว่าค่ะ
ค่ะ เริ่มทานเมื่อไหร่คะ
มามาลืนนี้ค่ะ มาลืนนะคะ แล้วก็ขอส้มส้มเช้งนะคะ ทานวันนี้
ค่ะ
แล้วก็เสาวรสสองอันนี้ต่างกันยังไงนะคะ
เอ่อ ถ้าสีแดงจะเปรี้ยวนำ ถ้าสีเหลืองจะหวานนำค่ะ
อ๋อค่ะ
ชิมสีเหลืองไหม สีเหลืองน่าจะไม่คุ้น
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เป็นแปลงของเราเองที่เชียงใหม่
นี่นะคะ นี่ชอบร้านนี้ใจดีที่สุดเลยนี่นะคะ นี่ อืมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะอืมเคยเจอเสาวรสรสนี้ อร่อยมากหวานเลยนะคะ อืม